ความคิดของมนุษย์นั้นเป็นตัวกำหนดทิศทางชีวิต ว่าจะดำเนินไปในรูปแบบใด คนที่มองโลกในแง่ดีก็จะมีความรู้สึกนึกคิดในด้านดี และแสดงออกถึงการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข ส่วนคนที่มองโลกในแง่ร้ายก็จะมีความรู้สึกวิตกกังวล จึงขาดความสุขในการดำเนินชีวิต การมองโลกในแง่ดี หมายถึงการมองสิ่งต่างๆ หรือมองปัญหาต่างๆ ในทางที่ดี ซึ่งจะมีผลต่อสุขภาพจิตของเราด้วย ว่ากันว่าคนที่มองโลกในแง่ดีจะมีความเครียดน้อยกว่า ทั้งนี้อาจเป็นเพราะคนที่มองโลกในแง่ดีมักจะมองอุปสรรคเป็นสิ่งท้าทายให้ต้องปรับปรุงตัวเอง และเชื่อมั่นว่าความสำเร็จย่อมเกิดขึ้นได้เสมอ ทำให้กล้าตัดสินใจ กล้าเสี่ยง มีความเชื่อมั่นว่าตัวเองสามารถทำได้แทบทุกอย่าง และประสบความสำเร็จได้มากกว่า แต่ทั้งนี้การมองโลกในแง่ดีที่จะนำความสุขมาให้จะต้องมองอยู่บน พื้นฐานของความเป็นจริง ไม่ใช่เพ้อฝัน ดังนั้นความสุขที่แท้จริงจึงไม่ได้อยู่ที่มองในแง่ดีเท่านั้น แต่ต้องอาศัยทั้งการมองโลกในแง่ดีเพื่อสร้างความหวังกำลังใจ รวมทั้งความเชื่อมั่นที่จะลงมือทำ และอาศัยการมองโลกในแง่ร้ายตามความเป็นจริง เพื่อป้องกันไม่ให้เราหลงไปกับความสุขมากเกินไป โดยทั่วไปคนมักมองโลก มองชีวิตของตัวเองและชีวิตของคนอื่นอยู่สามแบบ คือ มองในแง่ดี มองในแง่ไม่ดี หรือมองในแง่กลางๆ ซึ่งเราจะพบว่าคนที่มองโลกในแง่ดีจะมีความสุขมากกว่า เพราะในช่วงที่คิดแบบบวกนั้นจะมีการหลั่งสารของความสุขออกมา ลักษณะเด่นของคนที่มองโลกในแง่ดี หนึ่ง มีความเชื่อมั่นและมีความหวังในชีวิตเสมอ สอง เห็นคุณค่าและศักดิ์ศรีของตนเองและคนอื่น สาม สามารถแก้ไขอุปสรรคในชีวิตและการทำงานได้ดี สี่ มีความกล้าหาญและสามารถรับความจริงได้ง่าย ห้า เข้ากับคนอื่นได้ง่าย หก มีอารมณ์ขัน เจ็ด ไม่กังวลใจหรือสงสัยในเรื่องเล็กๆน้อยๆ และไม่ทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ แปด คนที่มองโลกในด้านดี มักมีจิตใต้สำนึกที่ดี นอกจากนี้ คนที่มองโลกในแง่ดีมักจะไม่คิดร้ายต่อคนอื่น ทำให้บางครั้งอาจถูกชักจูง หรือถูกหลอกได้ง่าย ดังนั้น นอกจากเราจะต้องมองโลกในแง่ดีแล้ว เรายังต้องมีสติและปัญญาด้วย เพื่อจะได้ไม่หลงเชื่อแบบผิดๆ และจะได้รู้จักวางตัว รู้จักถอยให้เป็นเมื่อพบคนไม่ดี หรือสิ่งไม่ดีจริงๆ การมองโลกในแง่ดี ในบางทีอาจจะไม่ได้ช่วยแก้ปัญหา แต่อย่างน้อยอาจจะสร้างปัญญา เพื่อมาแก้ปัญหาให้กับเรา ขอให้ทุกคนโชคดี พบเจอแสงสว่างในชีวิต เพราะทุกๆที่มีแสงสว่างเสมอ แล้วพบกันใหม่กับ Prince of Light สวัสดีครับ